สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง ฟังดังต่อไปนี้ครับ โดยวันนี้กรมบัญชีกลางนะครับ ได้ออกข่าวฉบับที่ ห้าสิบเก้าทับสองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด โดยกรมบัญชีกลาง พาดหัวข้อข่าวว่ากรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมกราคม สองห้าหกเก้า ปีใหม่นี้จ่ายอะไรบ้าง รายละเอียดครับ นายธนโชค รุ่งทิปานนท์ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า มีผู้ ผู้มีสิทธิสามารถใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดซึ่งในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า จะได้รับสิทธิ์ดังนี้ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเก้า ในวงเล็บเป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนในวงเล็บมกรา ถึงมีนาคม หกเก้า วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ในวงเล็บประกอบด้วยบขส รถไฟ รถขสมก รถไฟฟ้าและรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนทุกเดือน ซึ่งเงิน สองร้อย บาทนี้ สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชน สิบสาม หลัก หรือใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ ก็โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยพิการ แปดร้อย ทุกเดือนนั่นแหละครับ ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวัน เวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวครับ ทั้งหมดคือข่าว ที่นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ข่าวจริงๆแล้วก็คือข่าวโครงการ สวัสดิการแห่งรัฐภาษาอย่างเป็นทางการแต่ภาษาที่เราพูดกันภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือข่าวของผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ